สวัสดีค่ะ คุกกี้นะคะ อภิชดาหาแก้วค่ะ ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทด้าน Cyber Security ค่ะ ก่อนหน้านี้จบด้านการบินค่ะ แล้วก็จะทำพวก Customer Service ค่ะ พอดีว่าตอนโควิดมาค่ะ รู้สึกว่าเอ่อคนโดน lay off เยอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างกลัวด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนสายงานค่ะ ให้แบบเรียนด้านไหนก็ได้ที่แบบสามารถทำงานที่บ้านได้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เงินเดือนน่าจะเยอะขึ้นได้ไวกว่าด้วยค่ะ สามารถจัดสรรเวลาได้เองค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเดินทางมาค่ะ สามารถเรียนที่บ้านได้เลย Text Analytics ค่ะ เพราะว่าตอนเรียนก็ส่วนตัวรู้สึกว่าค่อนข้างยากค่ะ ชีวิตจริงก็น่าจะยากด้วย ก็ดีใจค่ะที่มีหลักสูตรนี้ขึ้นมาสอนค่ะ ค่อนข้างประทับใจอาจารย์ค่ะ เพราะว่าใจดีกันมากค่ะ แล้วก็พยายามช่วยเราอะค่ะ ตอนทำอ่าวิจัยจบก็ช่วยเราค่อนข้างเยอะค่ะ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลากัน ถ้าใครคิดว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานนะคะ ก็คือเลือกได้เลยค่ะ หรือใครแบบว่าต้องทำงานไปด้วยทำงานเยอะมากอ่าสามารถลงเรียนได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเก็บหน่วยกิตไว้ได้ค่ะ พอจบ Data Science แล้วอะค่ะ มันเหมือนเป็นใบเบิกทางเราในด้านแบบไอทีหรือว่า Tech Field ได้เลยอะค่ะ อย่างปัจจุบันที่หนูทำอยู่อะค่ะ ถ้าไม่ได้จบด้านไอทีเขาไม่ได้รับให้เราแบบว่าสมัครสอบหรือว่าเข้า Bootcamp ได้เลยค่ะ